สวัสดีค่ะ วันนี้นักเรียนนะคะก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของประโยคค่ะว่าประโยคในภาษาไทยนั้นง่ายนิดเดียวเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ประโยคนะคะจะเป็นประโยคหรือไม่ก็ต้องประกอบไปด้วยส่วนประกอบสำคัญสองส่วนนี้ก็คือภาคประธานและก็ภาคแสดงค่ะ จากแผนผังส่วนประกอบของประโยคนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าภาคประธานนั้นจะประกอบไปด้วยประธาน บทขยายประธาน ส่วนในภาคแสดงนั้นจะประกอบไปด้วยกริยา บทขยายกริยา กรรม และบทขยายกรรมค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ จิงโจ้กระโดด จิงโจ้เป็นคำนามนะคะ อยู่ในส่วนของภาคประธาน ส่วนกระโดดเนี่ยเป็นกริยาค่ะ อยู่ในส่วนของภาคแสดง ส่วนอีกประโยคนะคะ จิงโจ้แม่ลูกอ่อนกระโดดไกลนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีการเพิ่มส่วนขยายประธานเข้าไปนะคะ ก็คือคำว่าแม่ลูกอ่อนนะคะ ไปขยายคำว่าจิงโจ้ ต่อมาค่ะ ประโยคจะต้องปรากฏครบทั้งภาคประธานและภาคแสดงจึงจะนับว่าเป็นประโยค ตัวอย่าง นกบิน เป็นประโยค เพราะมีภาคประธานก็คือคำว่านก และภาคแสดงเป็นกริยาคือคำว่าบิน นักเรียนสังเกตประโยคที่ครูยกตัวอย่าง ฝั่งเครื่องหมายถูกนั้นเป็นประโยค เพราะปรากฏครบทั้งภาคประธานและภาคแสดง เพื่อให้สังเกตได้ง่ายขึ้น ครูได้เน้นตัวอักษรสีไว้ที่คำกริยาและกริยาวลีในประโยคนั้นด้วย ตัวอย่างประโยค กรุณาลุกขึ้น ซึ่งกรุณาลุกขึ้นนี้เป็นกริยาวลี แม้จะไม่ปรากฏประธาน แต่ก็นับว่าเป็นประโยคนะคะ ต่อมาคนไทยเป็นคนมีน้ำใจ หมีขาวกินน้ำผึ้งป่า อนุรักษ์ชอบเล่นกีฬาฟุตบอล กวิสราเดินอย่างรวดเร็ว เหล่านี้นับเป็นประโยคทั้งสิ้นนะคะ ส่วนฝั่งที่มีเครื่องหมายกากบาทนั้นไม่เป็นประโยคเพราะมีแต่นามวลีซึ่งเป็นภาคประธาน แต่ยังไม่ปรากฏภาคแสดงค่ะ เราลองมาศึกษาส่วนประกอบของประโยคจากตัวอย่างนี้ดูนะคะ ประโยคที่หนึ่ง นกบิน ภาคประธาน คือคำว่านก ภาคแสดงเป็นคำกริยา นั่นก็คือคำว่าบิน เนื่องจากว่าคำว่าบินเป็นอกรรมกริยา คือกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารับ ดังนั้นจึงอาจจะไม่พบกรรมในประโยคนี้นะคะ ต่อมานกกินหนอนตัวอ้วน ประธานก็คือนก กริยาคือคำว่ากิน ส่วนหนอนนั้นเป็นกรรม และมีคำว่าตัวอ้วนเป็นส่วนขยายกรรมค่ะ พ่อของฉันกำลังตกปลาตัวใหญ่ ประธานคือคำว่าพ่อ ของฉันขยายประธาน ตกเป็นคำกริยา กำลังเป็นส่วนขยายกริยา ปลาเป็นกรรม ตัวใหญ่เป็นส่วนขยายกรรมนะคะ ต่อมาพ่อของผมเหนื่อยมาก ประธานก็คือคำว่าพ่อ ของผมขยายประธานนะคะ กริยาคือคำว่าเหนื่อย มาก ขยายเหนื่อยนะคะ ประโยคสุดท้ายค่ะ นักเรียนเล่นเกมโดมิโนอย่างสนุกสนาน ภาคประธานก็คือนักเรียน มีภาคแสดงนะคะ เป็นคำกริยาคือคำว่าเล่น อย่างสนุกสนานนะคะ เป็นส่วนขยายกริยา แล้วก็มีกรรมค่ะ ก็คือคำว่าเกมโดมิโนนั่นเอง ต่อมาเรามาศึกษาชนิดของประโยคกันค่ะ ประโยคนะคะมีสามชนิดนะคะ ชนิดที่หนึ่งก็คือประโยคสามัญหรือว่าประโยคความเดียว ชนิดที่สองก็คือประโยคความซ้อน และชนิดที่สามก็คือประโยคความรวมนั่นเองค่ะ ประโยคสามัญนะคะ คือประโยคที่ประกอบด้วยนามวลีทำหน้าที่เป็นประธาน กับกริยาวลีทำหน้าที่ภาคแสดงค่ะ ประโยคสามัญต้องไม่มีอนุประโยคเป็นส่วนขยาย และไม่มีคำเชื่อมประโยค ประโยคสามัญชนิดที่หนึ่งคือประโยคสามัญที่มีกริยาเดียว คือประโยคที่มีเนื้อความเดียว มีบทกริยาเพียงบทเดียว เช่น นกบิน พ่อกินผลไม้ เธออ่านหนังสือในห้องสมุด เขาเป็นความหวังของพ่อแม่ นิสัยของกมลชนกเหมือนกับคุณพ่อ สอง ประโยคสามัญหลายกริยาวลี เป็นประโยคสามัญที่มีกริยาวลีหลายกริยาวลีทำหน้าที่เป็นภาคแสดงของประธานเดียว กริยาวลีในประโยคอาจจะแสดงเหตุการณ์ที่เกิดพร้อมกัน เกิดต่อเนื่องกัน เกิดก่อนและหลังตามลำดับ หรือเหตุการณ์หลังเป็นผลจากเหตุการณ์แรกก็ได้ ตัวอย่างประโยค ตะวันนอนร้องเพลงในห้องนอน เราพบกริยาคือคำว่านอนและคำว่าร้องเพลง การเรียงกันของกริยาทั้งสองตัวนี้ทำให้เราทราบว่าเหตุการณ์ในประโยคเกิดพร้อมกัน ปันปันพับเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเดินทาง เราพบกริยาคือคำว่าพับและคำว่าใส่ การเรียงกันของกริยาในลักษณะนี้ทำให้เราทราบว่าเหตุการณ์ในประโยคเกิดต่อเนื่องกัน พับเสื้อผ้าก่อนแล้วจึงค่อยใส่กระเป๋าเดินทางนั่นเอง ต่อมา ลมพัดบ้านพัง เราพบกริยาคือคำว่าพัดกับคำว่าพัง การเรียงกันของกริยาในลักษณะนี้ทำให้เราทราบว่า กริยาตัวหลังเกิดขึ้นเพราะกริยาตัวแรก บ้านพังเพราะลมพัดนั่นเองค่ะ เราลองมาวิเคราะห์ประโยคสามัญกันดูนะคะ ว่าเป็นประโยคสามัญที่มีกริยาเดียว หรือว่าเป็นประโยคสามัญหลายกริยาวลีค่ะ ประโยคที่หนึ่งแบมแบมถูกดุ ประโยคนี้เป็นประโยคสามัญที่มีกริยาเดียว เพราะเราพบกริยาเพียงตัวเดียวก็คือคำว่าดุ นีโน่กำลังกินส้มตำซุปหน่อไม้และหมูน้ำตก แค่พูดก็หิวแล้วนะคะ ประโยคนี้เป็นประโยคสามัญที่มีกริยาวลีเดียว เพราะเราพบคำว่ากินคำเดียวนั่นเองค่ะ ยาย่าวิ่งไปเปิดประตูบ้าน ประโยคนี้นะคะเป็นประโยคสามัญหลายกริยาวลี เพราะเราพบคำว่าวิ่งไปเปิดนะคะสามคำเลยนะ เราแวะไปเยี่ยมเด็กๆที่บ้าน ประโยคสามัญหลายกริยาวลี เพราะว่าเราพบกริยาก็คือคำว่า แวะ ไป เยี่ยม สามคำนั่นเองค่ะ หมากให้ของขวัญคิมมี่ทุกปี ประโยคนี้เป็นประโยคสามัญที่มีกริยาเดียว เพราะเราพบกริยาก็คือคำว่าให้คำเดียว ไตเติ้ลขับรถข้ามสะพาน ประโยคนี้เป็นประโยคสามัญหลายกริยาวลี เพราะเราพบกริยาก็คือคำว่าขับ และก็คำว่าข้ามนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องของประโยคความซ้อนค่ะ ประโยคความซ้อนคือประโยคที่ประกอบด้วยประโยคสองประโยคขึ้นไป มีประโยคหลักที่เรียกว่ามุขยประโยค และประโยคย่อยที่เรียกว่าอนุประโยคค่ะ มุขยประโยค หรือว่าประโยคใจความสำคัญนะคะ ส่วนอนุประโยคก็คือประโยคย่อยที่ทำหน้าที่ขยายประโยคหลักหรือมุขยประโยคอีกทีนึงค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ ฉันชอบครูที่ใจดีและสอนสนุก มุขยประโยคของประโยคนี้ก็คือ ฉันชอบครู ส่วนอนุประโยคที่มาทำหน้าที่ขยายประโยคหลักก็คือ ที่ใจดีและสอนสนุก ซึ่งก็เป็นส่วนที่จะมาขยายคำว่าครูนั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยคความซ้อนนะคะ ฉันรักเพื่อนที่มีอารมณ์ขัน มุขยประโยคหรือประโยคหลักก็คือฉันรักเพื่อน ส่วนอนุประโยคที่มาทำหน้าที่ขยายประโยคหลักก็คือที่มีอารมณ์ขัน พ่อแม่ทำงานหนัก เพื่อลูกจะมีอนาคตสดใส ประโยคหลักก็คือพ่อแม่ทำงานหนัก อนุประโยคก็คือเพื่อลูกจะมีอนาคตสดใส ครูบอกให้นักเรียนแสดงความเคารพ มุขยประโยคก็คือครูบอก ส่วนอนุประโยคก็คือให้นักเรียนแสดงความเคารพ เขาพูดว่าต้นเงาะงอกขึ้นในกระถาง มุขยประโยคก็คือเขาพูด อนุประโยคก็คือว่าต้นเงาะขึ้นในกระถาง เราไปดูกันว่าอนุประโยคทำหน้าที่อะไรได้บ้างในประโยคนะคะ หนึ่ง อนุประโยคสามารถเป็นประธานของประโยคได้ค่ะ ตัวอย่าง ที่คุณพูดไม่เป็นความจริง ที่คุณพูดเป็นอนุประโยคที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค สอง อนุประโยคเป็นกรรมได้นะคะ ตัวอย่างประโยค เราต้องบอกบุ๋มว่าลีน่าจะไปงานพรุ่งนี้ด้วย ว่าลีน่าจะไปงานพรุ่งนี้ด้วย เป็นอนุประโยค ทำหน้าที่เป็นกรรมของกริยาบอก สาม อนุประโยคเป็นส่วนเติมเต็ม เช่น หนูยิ้มดีใจที่สอบชิงทุนรัฐบาลได้ ที่สอบชิงทุนรัฐบาลได้ เป็นอนุประโยค ทำหน้าที่เป็นหน่วยเติมเต็มของกริยาดีใจนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ อนุประโยคยังสามารถช่วยขยายคำนามได้ตัวอย่างประโยค คนที่ไม่มั่นใจในตนเอง มักชอบถามความเห็นจากคนรอบข้าง อนุประโยคที่บอกว่าที่ไม่มั่นใจในตนเอง ขยายคำนามก็คือคำว่าคนนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ อนุประโยคช่วยขยายกริยา ตัวอย่างประโยค เขาทำงานหนักจนล้มป่วย จนล้มป่วยเป็นอนุประโยคที่ขยายกริยา ก็คือคำว่าทำงานนั่นเองค่ะชนิดของอนุประโยค ชนิดที่หนึ่งนะคะ ก็คือนามานุประโยค นามานุประโยค เป็นอนุประโยคที่ทำหน้าที่เหมือนกับนามวลี คือสามารถทำหน้าที่เป็นประธาน เป็นกรรม เป็นหน่วยเติมเต็ม หรือเป็นหน่วยเสริมความในประโยคก็ได้ค่ะ คำเชื่อมนามานุประโยคที่เรามักพบก็คือคำว่า ที่ ที่ว่า ว่า ให้ ตัวอย่างประโยค ที่เขาเล่ามานั้นถูกต้องแน่นอนนามานุประโยคที่บอกว่าที่เขาเล่ามานั้นทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ส่วนอีกประโยคหนึ่ง โอปอไม่ชอบให้ใครมาว่าครูของเธอ นามานุประโยคที่บอกว่าให้ใครมาว่าครูของเธอ ทำหน้าที่เป็นกรรมของกริยาวลีไม่ชอบนั่นเองค่ะ ต่อมาคุณานุประโยค อนุประโยคที่ทำหน้าที่ขยายคำนาม หรือสรรพนามที่อยู่ข้างหน้า คำเชื่อมคุณานุประโยคที่พบ คือคำว่า ที่ ซึ่ง อัน ตัวอย่างประโยค นงลักษณ์ ซึ่งเป็นผู้จัดการบริษัท ได้รับรางวัลสตรีดีเด่น นักเรียนจะสังเกตเห็นคุณานุประโยค ซึ่งเป็นผู้จัดการ ทำหน้าที่ขยายคำนาม ซึ่งเป็นคำว่านงลักษณ์ที่อยู่ข้างหน้าอีกประโยคนึงนะคะ เสื้อที่พี่พัชนีสวมอยู่สวยมาก คุณานุประโยคที่พี่พัชนีสวมอยู่ ทำหน้าที่ขยายคำนาม นั่นก็คือคำว่าเสื้อนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ วิเศษณานุประโยค อนุประโยคที่ทำหน้าที่อย่างวิเศษวลี คือทำหน้าที่ขยายกริยาในประโยคนั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยค เขาทำงานหามรุ่งหามค่ำ ซึ่งไม่ดีกับสุขภาพเลยวิเศษณานุประโยคที่บอกว่า ซึ่งไม่ดีกับสุขภาพเลย ทำหน้าที่ขยายกริยาวลี นั่นก็คือทำงานหามรุ่งหามค่ำ อีกประโยคหนึ่ง เขานอนตัวสั่นเพราะกลัวเสียงปืน เพราะกลัวเสียงปืนเป็นวิเศษณานุประโยค ที่ขยายกริยาวลีที่บอกว่านอนตัวสั่นนั่นเองค่ะ ต่อมาเราลองมาวิเคราะห์อนุประโยคกันดูนะคะ ข้อที่หนึ่ง ฉันเห็นเด็กเรียนหนังสือ เด็กเรียนหนังสือ เป็นนามานุประโยค เพราะทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคค่ะ ประโยคที่สอง หมองูตายเพราะงูกัด เพราะงูกัดเป็นวิเศษณานุประโยค เพราะเป็นอนุประโยคที่ขยายกริยาก็คือคำว่าตายค่ะ ประโยคที่สาม ฉันหัวเราะที่เขาทำตลก อนุประโยคที่บอกว่าที่เขาทำตลก เป็นนามานุประโยค ทำหน้าที่เป็นหน่วยเสริมความของกริยาหัวเราะนั่นเองค่ะ สี่ เขามาหาเมื่อฉันไม่อยู่ อนุประโยคเมื่อฉันไม่อยู่ เป็นวิเศษณานุประโยค ที่ทำหน้าที่ขยายกริยา คือคำว่ามาหาค่ะ ประโยคที่ห้า ผลการกระทำอันชั่วร้ายของผู้บริหารย่อมตกแก่ส่วนรวม อนุประโยค อันชั่วร้ายของผู้บริหาร เป็นคุณานุประโยค ขยายกลุ่มคำนาม คือคำว่าผลของการกระทำค่ะ หก ฉันเห็นถ้ำซึ่งมีน้ำขังอยู่ข้างใน ซึ่งมีน้ำขังอยู่ข้างใน เป็นอนุประโยคประเภทคุณานุประโยค เพราะทำหน้าที่ขยายคำนาม นั่นก็คือคำว่าถ้ำค่ะ และเจ็ด ยายที่ขายกล้วยทอดอาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้าน ที่ขายกล้วยทอด เป็นอนุประโยคประเภทคุณานุประโยค ทำหน้าที่ขยายคำนามที่อยู่ข้างหน้า นั่นก็คือคำว่ายายนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงประโยคชนิดสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือประโยคความรวมค่ะ ประโยคความรวม คือการนำประโยคตั้งแต่สองประโยคมารวมกัน ซึ่งประโยคที่นำมารวมนั้นอาจจะเป็นประโยคสามัญหรือประโยคความซ้อนก็ได้ แต่จะต้องมีคำเชื่อม ทำหน้าที่เชื่อมประโยคย่อยเหล่านั้น ลักษณะใจความของประโยคความรวมมีสี่ชนิดด้วยกันคือ หนึ่ง ประโยคความรวมที่มีเนื้อความคล้อยตามกัน เช่น เนยและนัทไปเที่ยวทะเล สอง ประโยคความรวมที่มีเนื้อความขัดแย้งกัน เช่น แม้ว่าเขาจะอ่านหนังสือหนัก แต่เขาก็ยังไม่สำเร็จ สาม ประโยคความรวมที่มีเนื้อความเป็นเหตุเป็นผลกัน เช่น เพราะฝนตกรถจึงติด และ สี่ ประโยคความรวมที่มีเนื้อความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น เธอจะกินผักหรือผลไม้ ประโยคความรวม สามารถนำมาแยกเป็นประโยคที่มีใจความสมบูรณ์ได้สองประโยค เช่น ประโยคความรวมที่มีเนื้อความคล้อยตามกัน เกษตรกรในเขตภาคกลางนิยมทำนาและเลี้ยงปลาที่ช่วยกินวัชพืชในนา เมื่อนำประโยคนี้มาแยกเป็นประโยคจะได้ว่าเกษตรกรในเขตภาคกลางนิยมทำนา และเกษตรกรในเขตภาคกลางนิยมเลี้ยงปลาที่ช่วยกินวัชพืช เราจะพบว่าทั้งสองประโยคนี้มีการใช้สันธานเชื่อมนั่นก็คือคำว่าและค่ะ ต่อมาค่ะ ประโยคความรวมที่มีเนื้อความขัดแย้งกัน ชานนท์ชอบกินอาหารไทย แต่ชวันวิทย์ชอบกินอาหารญี่ปุ่น เมื่อนำประโยคนี้มาแยกจะได้ว่า ชานนท์ชอบกินอาหารไทย แต่ชวันวิทย์ชอบกินอาหารญี่ปุ่น พบการใช้สันธานเป็นตัวเชื่อมนะคะ นั่นก็คือคำว่าแต่นั่นเอง ประโยคความรวมที่มีเนื้อความเป็นเหตุเป็นผลกัน เพราะก้องเกียรติเป็นคนมีฐานะ เรยาจึงต้องการสานสัมพันธ์ สามารถนำมาแยกเป็นสองประโยคได้ดังนี้ค่ะ ก้องเกียรติเป็นคนมีฐานะ เรยาต้องการสานสัมพันธ์ และมีการใช้สันธานเชื่อม นั่นก็คือ เพราะ จึง สุดท้ายค่ะ ประโยคความรวมที่มีเนื้อความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง สุพรรษาจะไปเที่ยวอเมริกาหรือยุโรป สามารถแยกเป็นประโยคได้ดังนี้นะคะ สุพรรษาจะไปเที่ยวอเมริกา สุพรรษาจะไปเที่ยวยุโรป ซึ่งใช้สันธานเชื่อมก็คือคำว่าหรือนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการเรียนเรื่องประโยคในวันนี้ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปวิดีโอนี้จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจเรื่องของประโยคในภาษาไทยมากขึ้น และถือว่าเป็นการทบทวนเนื้อหานอกเหนือไปจากการเรียนในห้องเรียนค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ